สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับการตามติดชีวิตในวัง เรายังคงเกาะติดราชวงศ์อังกฤษค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคำติชมของแฟนๆราชวงศ์นะคะ วันนี้ E-DOK NEWS พาท่านผู้ฟังมาทำความรู้จักกับเครื่องราชกกุธภัณฑ์ หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า Crown Jewels ตามรูปศัพท์ แปลว่าเครื่องใช้สำหรับพระมหากษัตริย์ กกุธภัณฑ์เป็นคำภาษาบาลี มาจากกกุฏที่แปลว่า เครื่องหมายความเป็นพระราชา บวกกับคำว่าภัณฑ์ที่แปลว่า ของใช้ และล่าสุดเพจ Royal World Thailand ได้นำเสนอเกี่ยวกับเครื่องราชกกุธภัณฑ์ของราชวงศ์อังกฤษได้น่าสนใจดังต่อไปนี้ค่ะ พระบรมศพของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2แห่งสหราชอาณาจักร ยังคงประดิษฐานอยู่ณเวสต์มินสเตอร์ฮอลล์กรุงลอนดอน เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถวายความเคารพพระบรมศพได้ตลอดทั้ง 4 วัน จนถึงเวลา 6:30 น.ของวันจันทร์ที่ 19 กันยายน คริสตศักราช 2022 ทั้งนี้ตามพระราชธรรมเนียมในการพระบรมศพของพระมหากษัตริย์ จะมีการเชิญเครื่องราชกกุธภัณฑ์ อันเป็นสิ่งล้ำค่า แสดงถึงพระบรมเดชานุภาพของพระมหากษัตริย์เจ้า หีบพระบรมศพถูกคลุมด้วยธงพระบรมราชอิสริยยศประจำพระองค์ ซึ่งเป็นธรรมเนียมแบบเดียวกันของสถาบันพระมหากษัตริย์ทั่วโลก ที่มีการเชิญธงประจำพระองค์ขึ้นเหนือเขตพระราชฐาน หรือบนเรือหลวงประจำพระองค์ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปประทับ ทั้งนี้เครื่องราชกกุธภัณฑ์ที่เชิญทอดวางไว้บนหีบพระบรมศพ ประกอบด้วยพระคทา ลูกโลกทองคำ และพระมหามงกุฎอิมพีเรียลสเตท พระมหามงกุฎอิมพีเรียลสเตทถูกเชิญทอดวางไว้บนหีบพระบรมศพ ตั้งแต่ประดิษฐานณพระราชวังบักกิงแฮม และจะทอดวางไว้จนกว่าจะมีการอัญเชิญฝังพระบรมศพ พระมหามงกุฎนี้เป็นองค์ที่สร้างขึ้นใหม่ในปี 1937 สำหรับการพระราชพิธี พระบรมราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 6 โดยออกแบบตามต้นแบบเดิมที่ใช้ในการพระราชพิธี พระบรมราชาภิเษกสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียในปี 1838 พระมหามงกุฎประกอบด้วยแซฟไฟร์สจวต 104 กะรัต ซึ่งเป็นแซฟไฟร์ที่สมเด็จพระเจ้าเจมส์ที่2ทรงนำติดพระองค์ไปด้วยเมื่อคราวเสด็จลี้ภัยหลังการปฏิวัติอันรุ่งโรจน์เมื่อปี 1688 ต่อมาสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 3 ทรงรับซื้อไว้จากทายาทราชวงศ์สจวตที่เหลืออยู่ นอกจากนี้ยังมีแซฟไฟร์เซนต์เอ็ดเวิร์ดประดับบนกางเขนฝังอัญมณีบนยอดมงกุฎ รวมทั้งทับทิมเจ้าชายดำสีแดง 170 กะรัตที่พระราชทานโดยเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดเจ้าชายดำพระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 3 เพชรคาลีแนนที่ 2 ขนาด 317 กะรัตโดยรวมแล้วมีทั้งเพชรพลอย อัญมณี ไข่มุก มรกต รวมแล้วกว่า 3,000 ชิ้น สำหรับลูกโลกทองคำประดับกางเขนเป็นสัญลักษณ์อันสื่อถึงการเป็นองค์ผู้แทนพระผู้เป็นเจ้าบนโลกใบนี้ สร้างขึ้นในปี 1661 เพื่อการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 2 ประดับด้วยไข่มุกกว่า 375 เมตร เพชร 365 เมตร ทับทิม 18 เมตร มรกตและแซฟไฟร์อย่างละ 9 เมตร อเมทิสต์และผลึกแก้ว 1 ชิ้น โดยแถบของลูกโลกแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ตามความเชื่อของอังกฤษในยุคกลาง ที่มีการแบ่งทวีปในโลกออกเป็น 3 ทวีป โดยในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกจะมีการถือสิ่งนี้ไว้ในพระหัตถ์ขวา เสมือนว่าทรงถือครองโลกไว้ในพระหัตถ์ และพระคทาประดับกางเขนอันแสดงถึงพระมหันตเดชานุภาพบพิตรของพระมหากษัตริย์เจ้า สร้างขึ้นในปี 1661 มีความยาวกว่า 92 เซนติเมตร หนัก 1.17 กิโลกรัม กางเขนประดับด้วยเพชรคาลิแนนที่ 1 ขนาด 530 กะรัต ซึ่งประดับไว้สำหรับการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ 5 เมื่อปี 1910 ทั้งนี้เครื่องราชกุฏภัณฑ์ของพระมหากษัตริย์สหราชอาณาจักรจะถูกเชิญทอดถวายตลอดพระราชพิธีพระบรมศพครั้งนี้ เมื่อเสร็จสิ้นพระราชพิธีแล้วจะถูกเชิญกลับไปเก็บไว้และจัดแสดงที่หอคอยลอนดอนดังเดิม ขอขอบคุณภาพและข่าวจากเพจ Royal World Thailand ค่ะ